aerox นะครับผมมาติดตั้งไฟสปอตไลท์ 40 วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นขาวต่ำเหลืองสูงนะครับ อันนี้ลูกค้าติดตำแหน่งใต้ไฟหน้านะครับผม เดี๋ยวเรามาดูแสงกันก่อนครับพอดีรถไม่มีขาตั้งคู่นะครับ นะครับตำแหน่งใต้ไฟหน้านะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ แสงก็จะวิ่งลงแบบนี้เลยนะครับ เรามาดูแสงอีก2แสงนะครับผมคือไฟต่ำนะครับ ต่ำนะครับ สูงต่ำพร้อมกันนะครับ แล้วก็ไฟสูงนะครับ เป็นสีเหลืองล้วนนะครับ อยู่ที่สวิตช์ไฟสูงของรถเดิมเลยนะครับ ต่ำนะครับ สูงต่ำอันนี้สูงนะครับ เห็นไหมมันจะคนละสเต็ปแสงกันนะครับผม ประมาณนี้ครับ aerox นะครับ 40 วัตต์ 3 ลำแสงนะครับ คู่เดียวจบ SUNBEAM พร้อมประกัน 6 เดือนเต็มครับ สวิตช์ก็อยู่แบบนี้นะครับ ไม่เจาะรถนะครับ ยึดตำแหน่งหูกระจกนะครับผม